เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยทำเลดี เงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยๆครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวอยู่แบบกระจายกระจายกัน ไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอน บ้านพร้อมที่ดินบนพื้นที่ 3 ไร่นะครับ 3 ไร่กว่าครับ 3 ไร่กับอีก 56 ตารางวา บรรยากาศสุดชิลตามนี้เลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน แปลงนี้เจ้าของขายเอง ราคาดีแน่นอน พร้อมกับตัวบ้านหลังใหญ่ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว built-in ลานรอบบ้านครับ สวยเงียบสงบ เหมาะบ้านสวนพักผ่อนหย่อนใจอยู่อาศัยครับ ครัวใหญ่มากครับ เคาน์เตอร์ครัวใหญ่มากเลย เครื่องครัว built-in นะครับ แถมแอร์ให้ถึง 6 ตัวเลยนะครับ ใกล้ภูเขาด้วยเงียบสงบ ธรรมชาติเป็นส่วนตัวเหมาะกับการพักผ่อน ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วย สุขภัณฑ์ทำอย่างดี เนี่ยใกล้ชิดธรรมชาติบรรยากาศสุดชิลวิวภูเขา ด้านข้างก็เป็นแปลงเกษตรครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ แต่อยู่แบบกระจายกระจายครับ 3 ไร่ 56 ตารางวา พร้อมกับบ้านสวยๆ 1 หลัง ขายเพียง 4,500,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจไปดูกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลเขาน้อยครับ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี สวยๆบรรยากาศชิลๆครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ